เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะปิดท้ายกัน อ๋อ ทุกคนได้ดูรายการที่ผักขมไปออกอย่างที่เป็นรายการอะไรนะ หัวท้ายตายก่อน แล้วน้องก็ตายไป <laughs> ในรอบที่เป็นใหม่ตลกมากฮัลโหล <laughs> ดูแล้วตลก แต่คือจริงๆอ่ะ อ่า อันนี้เมาได้แล้ว เพราะว่ารายการออกไปแล้ว จริงๆก็คือ วันที่น้องไปถ่ายอ่ะ น้องก็โทรมาตั้งตั้งแต่เช้าเลย ก็คือโชคดีมากวันนั้นเป็นวันที่พี่ออมตื่นเช้ามากนะคะ น้องก็โทรมาบอกว่าพี่ออมเดี๋ยวรอรับโทรศัพท์ด้วยนะ ถ้าสมมติว่า หนูไปถึงรอบที่ ที่ต้องโทรไปหาใครสักคนนึงอะไรเงี้ย แล้วหนูก็ตื่นเต้นกับการที่แบบเฮ้ยน้องได้ไปรายการนี้แล้วคือเราชอบดูรายการนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ตื่นเต้นที่น้องอ่ะจะแบบให้พี่ออมโทรหาอะไรอย่างงี้ เราก็ลุ้นทั้งวันเลย ตอนนั้นตั้งแต่เช้าแปดเก้าโมงเลย ก็ลุ้นทั้งวันเลยว่าแบบผักจะโทรมาหาพี่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย <laughs> ใช่เราก็ลุ้นลุ้นลุ้นแล้ว เออแล้ววันนั้นเราก็มีธุระด้วยเราก็พะวงไปหมดเลยว่าผักโทรมาหรือยังอ่ะพี่บางทีพี่ไม่ได้ยินหรือเปล่าแล้วก็แบบเป็นเป็นวิกลจริตกับ โทรศัพท์เอ้ยพี่วิกลจริตตกกังวลอะไรแบบ อะไรเนี่ยฉันใช้คำผิดเออนั่นแหละ ก็คือเราก็รู้สึกเออนั่นน่ะ จิตตกกับโทรศัพท์ว่าน้องจะโทรมาหรือยังก็ไม่โทรจนแบบ บ่ายแก่ๆละเอ๊ะมันถ่ายนานไปนะ <laughs> มันถ่ายนานไปนะทำไมไม่โทรมาสักทีอะไรเงี้ย เออนางก็ย้ำตลอดเลยนะว่าแบบ พี่ออมรอรับเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าพลาดอะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้ผักแบบเข้ารอบไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ เราก็ได้เราก็แบบมา <laughs> สรุปก็คือทักไปอีกทีผักเป็นไงบ้างผักก็บอกว่า อ๋อตกรอบไปแล้ว <laughs> แล้วก็ผัก ทำไมตกรอบเร็วจังอะ <laughs> ยังไงสิ นั่นแหละทุกคน ก็เลยบอกว่าเออ ก็รอฟรีไปหนึ่งวันเต็มๆนะคะ เอาเป็นว่า ถ้าสมมติพี่ได้ไปนะพี่จะโทรหาผักคืน แต่ว่าเธอจะตื่นให้พี่ใช่ไหม <laughs> เพราะมันถ่ายรายการถ่ายเช้ามากจำได้ว่ามันเช้ามากเลยอะเออแล้วใครใครจะตื่นรับโทรศัพท์ตอนนั้นอะไรเงี้ย โอเค ได้ผัก <laughs> นี่เป็นความลับระหว่างเราที่ตอนนี้ก็ได้บอกทุกคนไปแล้วนะคะ